มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สงกรานต์ เตชะณรงค์โพสต์วันพ่อ โชว์ภาพปู่ไพวงษ์อยู่กับหลาน เป็นอีกหนึ่งคุณพ่อคุณลูกนะคะ ที่นานๆจะเห็นโมเมนต์พ่อลูกระหว่างสงกรานต์ เตชะณรงค์กับลูกสาวน้องปีใหม่ ก่อนหน้านี้วันแข่งขันกีฬาที่โรงเรียนของลูกสาว คุณพ่อสงกรานต์ก็ตามไปเชียร์แบบติดขอบสนามนะคะ งานนี้พลังการเล่นกีฬาของลูกสาวมาเต็มร้อยเลยค่ะล่าสุดนะคะ ในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคมของทุกปี บรรดาคุณพ่อก็มักจะโพสต์ภาพตัวเองกับลูกๆ พร้อมทั้งเขียนข้อความถึงลูกๆของตัวเองนะคะ เรียกว่าเป็นอีกความทรงจำดีๆระหว่างคนในครอบครัวค่ะ ซึ่งทางสงกรานต์ เตชะณรงค์ก็ได้โพสต์ภาพลูกสาว ซึ่งเป็นภาพน่ารักๆนะคะ ระหว่างลูกสาวแล้วก็ปู่ไพรวงษ์ เตชะณรงค์ที่ได้ร่วมเฟรมถ่ายรูปกับหลานๆด้วยค่ะ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเอาไว้แบบน่ารักเลยค่ะ ซึ่งแปลความว่าสุขสันต์วันปู่ครับ ขอบคุณที่ดูแลพวกเราอย่างดีเสมอมาจนถึงวันนี้ ท่ามกลางชาวโซเชียลนะคะ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ